สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ รถ Toyota นะคะ REVO สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นรถปี สิบเก้า นะคะล้อแม็กนี้ก็คือเดี๋ยวเรามีก็จะใส่ให้นะคะ ลูกค้ามีลายให้เลือกของทางร้านนะคะ อยากได้เป็นแม็กคู่หน้าหรือล้อกระทะผ่าคู่หลังก็ได้นะคะ ความสูงของตู้ก็อยู่ประมาณสองเมตรสิบนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ กระบะรถปีใหม่นะคะ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องแบบปีใหม่ล่าสุดก็คือแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ใส่อุปกรณ์ใหม่ให้หมดนะคะ ตู้ก็ใหม่ให้เลยนะคะ ลูกค้าพร้อมวิ่งงานนะคะ จดลงลักษณะสำเนาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวไฟฟ้าแล้วนะคะ มีแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้าคนขับนะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีพร้อมเลยนะคะสำหรับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น โลนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ TOYOTA REVO สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียง หกพัน บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ